สวัสดีครับพี่น้องครับเช้านี้เรามาเปิดถังดูนะครับว่าในถังมีถ่านอะไรบ้าง นี่ฮะ อันดับแรกที่ท่านเห็นก็คือเป็นถ่านไม้ไผ่ ถ่านจากตะเกียบนะครับพี่น้องนี่ครับ เห็นไหมฮะ ตะเกียบก็สามารถเผาเป็นถ่านได้แล้วนำทำไปเป็นแก๊สหรือปรับ ไปเป็นถ่านปรับปรุงดินได้นะครับพี่น้อง นี่วิธีการเผา กันแบบกะลาเลยครับเพราะข้างล่างมันเป็นกะลานะฮะนี่เป็นกะลานะ นี่คือกะลานะฮะข้างล่างเป็นถ่านกะลา เนี่ยการเผาไหม้ สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ ดูถ่าน ดูที่ตรงฐานนี่ครับ เนี่ยมันจะมีความมันวาวนะ เนี่ย มันวาวเลยนะครับ สามารถผลิตเป็นแก๊สได้ครับแก๊สถุงต้มเราได้ ดูที่ YouTube ของภานุพงศ์ ทะตัน อันนี้ก็ผลิตเป็นแก๊สได้เลยครับ ตัวนี้สามารถผลิตเป็นแก๊ส ติดมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับอย่างคลิปของพระอาจารย์สุภาพชำนาญท่านเคยนำเสนออยู่ใน YouTube หรือ Facebook ของท่านพิมพ์คำว่าสุภาพชำนาญนะครับ สามารถเข้าไปดูได้หรือ แต่ส่วนที่นี่ที่หน่วยพนักงานชั้นที่หนึ่งสี่ของเรารับประกันเลยว่าเป็นถ่านเชื้อเอ่อนี้ได้ หุงต้มได้ครับแน่นอนครับแต่ จะพัฒนาไปถึงขั้นติดรถยนต์ก็ เลยเครื่องยนต์ ต้องรออีกสักพักหนึ่งครับขอมีเวลาได้ปรับปรุงเครื่องยนต์ก่อนนะครับ มาอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นถ่านกะลา นะแล้วก็ข้างบนนี่เป็น ขุยขุยมะพร้าวนะครับเนี่ยเป็ดตัวนี้นะครับเนี่ย นี่ฮะเศษมะพร้าวเรามาเผาครับ เนี่ยให้เป็นถ่านเหมือนกันนะครับได้เป็นถ่านเหมือนกัน เนี่ย เห็นกันชัดๆเลยนะฮะเห็นไหมฮะ นี่ฮะเห็นไหม เราเอาไปแทน แกบดำก็ได้นะครับทำเป็นถ่าน ถ่านแกบดำนะแทนกันก็ได้เลยฮะคุณสมบัติเหมือนกันเด๊ะ ไปผสมดินปลูกครับได้สบายๆเลยนะครับ ท่านสามารถติดตามใน YouTube ภานุพงศ์ ทะตัน กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเผยแพร่ให้ชาวบ้านได้รับรู้รับทราบกัน ส่วนเตานั้นก็จะเป็นการเจาะตูดนะครับพี่น้องเจาะตูดเฉยๆครับเจาะตูดให้มีเป็น เป็นรูเป็นตะแกรงนะฮะ เพื่อให้ อากาศเย็นแทนที่อากาศร้อนนะครับ สามารถเข้าย้อนดูได้นะครับหรือจะโทรสอบถามเบอร์โทรศูนย์ แปด หก หนึ่ง สี่ แปด เก้า สี่ หนึ่ง แปด พร้อมให้คำปรึกษาครับครับสวัสดีครับ